เราใช้กล้วยพันธุ์น้ำว้าเขียวของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ด้วยว่าพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงครามนั้นเป็นเมืองสามน้ำ น้ำจืด น้ำกร่อย น้ำเค็ม กล้วยบ้านเราจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ แล้วก็เราเลือกระดับความสุกเพื่อให้มี RS นะคะ อินูลิน แล้วก็ฟอสอย่างครบ แล้วก็ใช้เครื่องจักรที่ควบคุมอุณหภูมิ เราไม่ได้ใช้ความร้อนให้แห้ง แต่เราใช้วิธีการดูดความชื้นนะคะ มีการทดสอบความละเอียด มีการปรับการละลาย แล้วก็มีการทดสอบคุณสมบัติที่เป็นพรีไบโอติก ซึ่งสุดท้ายแล้วค่ะ เรามีการตรวจเรื่องค่าระดับน้ำตาล เวลาที่ลูกค้าถามนะคะเบาหวานกินได้ไหม เราตรวจระดับน้ำตาลว่าระดับน้ำตาลมันอยู่ที่ 41 คนที่เป็นเบาหวานสามารถทานได้ นั่นก็คือในกล้วยผงเนี่ยเราไม่ได้ขายแค่มันคือกล้วยผง แต่เราขายความรู้ที่ร่วมไปกับกล้วยผงนะคะ นั่นก็คือเรื่องของนวัตกรรมนะคะ เป็นกล้วยอบ 2 บาท เป็นกล้วยเส้น 4 บาท เป็นกล้วยแว่น 5 บาท พอเราแปลเป็นกล้วยผงปั๊บ 10 บาท ฉะนั้นเนี่ยมูลค่ามันเพิ่มขึ้นถึง 1,900% กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ยากนะคะกว่าคนจะรู้จักขึ้นถึงกล้วยผงยากมาก นะคะ แล้วก็มาตรฐานที่เราได้รับนะคะ ก็คือตามเปอร์เซ็นต์นะคะ เริ่มจะไม่พอแล้วด้วยนะคะ ก็เลยโชคดีค่ะ ได้โครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้ของธ.ก.ส.ให้หน่อกล้วยชาวสวนไปปลูก ให้ปุ๋ยไป แล้วก็เราค่ะเป็นคนไปรับ เพราะว่าเอาในความเป็นจริงเนี่ยการหาวัตถุดิบของเราก็ค่อนข้างยาก แต่พอดีธ.ก.ส.จัดโครงการนี้แล้วก็โชคดีมากค่ะ ได้มีโอกาสเข้าไปวันที่เขามีอบรมในพื้นที่อะค่ะ ก็ได้ไปเจอชาวสวนแล้วก็ไปนำเสนอว่าที่คุณขาย 40 สตางค์ไม่มีคนซื้ออะคนซื้ออยู่ที่นี่ แล้วรับ 1 บาทด้วยซ้ำไปนะคะ ตอนนี้ก็เลยโชคดีได้ว่าได้มีการไปเจอกับเกษตรกรโดยตรงไปนะคะ แต่ก่อนเนี้ยค่ะเราใช้กล้วยอยู่ประมาณ 20,000 ลูกต่อเดือนนะคะ ปัจจุบันเราใช้กล้วย 200,000 ลูกต่อเดือน ใช้เยอะมากค่ะ แล้วก็จะใช้เพิ่มขึ้นอีก เราคาดว่าปีหน้าน่าจะถึง 300,000 อาจจะไปถึงที่ 400,000 เลยด้วย เพราะว่า
ใช่ไหม มันเกิดการหมุนเวียนต่อไปจริงๆอ่ะ
ซึ่งรอบนี้โครงการค่าชำระหนี้ก็คือในเรื่องของการอบรมฟื้นฟูเนี่ยค่ะที่เป็นหัวใจหลัก ซึ่งเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้ลงถึงขนาดนี้ค่ะแต่ว่าชุดนี้คืออบรมเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์จริงๆคือต้องรายได้ต้องเกิดขึ้นให้กับเกษตรกรจริงๆค่ะ ก็พยายามต้องหากลุ่มหัวขบวนที่เป็นลักษณะนี้ค่ะที่จะช่วยเหลือขับเคลื่อนชาวบ้านได้
โชคดีเนาะจังหวัดนี้มีทีมงานที่นี่ โชคดีอย่างยิ่งค่ะ โอเค
กำลังเหมือนหากล้วยยากกำลังจะเริ่มจมมุมเรื่อง
เออใช่กำลังคิดว่าแล้วจะหาที่ไหนอ่ะค่ะ
กำลังจะจมมุม ทอ